เจน เจน เอาลูกผมไปไหน
เฮ้ยเอกซื้อน้ำแข็งให้พี่หน่อยดิวะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่
เฮ้ยวันสุดท้ายนะเว้ยสงกรานต์ทั้งทีเอาให้สุดดิวะ เอา ไป
โอเคพี่ เมาแล้วพี่
เฮ้ยสงกรานต์ทั้งทีเต็มที่หน่อยดิวะ คนเราเดี๋ยวก็ตายแล้วกลัวอะไร
อยากจะขอกู้เงินค่ะ
เมื่อไหร่จะคืน
ขอร้องล่ะ
แม่ เย็นเนี้ย เอกกลับมากินข้าวเย็นที่บ้านนะ
ฮัลโหล
ลูกชายคุณเสียชีวิตแล้วค่ะ